สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะคะมากินข้าวร้านครัวพวกกัน มาอัปเดตหน่อยมีอะไรใหม่ๆมั่ง มาแต่เช้าร้านเพิ่งเปิดนะทุกคน คิวยังไม่มีสายกว่านี้ดีครับ มีอะไรอัปเดตอะไรใหม่ๆมั่งครับ น้ำพริกละกำเหรอ
พริกกระกำ
น้ำพริกละกำทุกคน อาจจะนี่รสชาติเป็นไงไม่รู้ครับจะเปรี้ยวหรือเปล่าต้องชิม คนเยอะมากนะ ไม่เคยว่างเลย
เอาอะไรมาให้
นี่ ขั้นตอนการสั่งรับบัตรคิวเลือกวัตถุดิบเลือกเมนูที่จะทำเขียนสั่งตามใจน้ำแข็งไว้กับตัวเองเรื่องนั่งตามใจเดี๋ยวน้องไปเสิร์ฟให้ ร้านนี้ครับจะเป็นแบบนี้ฮะ
น้ำอะไร
ดูดิ ร้านแบบเป็นกิจจลักษณะมากขึ้นทุกคน อ่ะนี่ฮะมาถึงก็จดนี่เลย ครับทุกคนเมนูก็ตามนี้แหละ
อ่ะอันนี้จะผม
บัตรคิวโอ้ยนี่คิวที่3นะนี่มาแต่เช้านี้ ฮะที่นั่งเขาก็โอเคขึ้นนะทุกคนเป็นกิจลักษณะมากขึ้น หยุดทุกวันอังคารนะทุกคน แม่ครับ ลูกค้ามาเขาก็จะมาเนี่ยจดตรงเนี้ยเขาก็ดูวัตถุดิบนะคะ ทุกคนอันนี้คือขั้นตอนการสั่งเนาะ นี่ น้ำจิ้มอะไรน้ำปลาพริกก็ตักเองตรงนี้ได้เลยน้ำดื่มบริการตัวเองเนาะโอเคครับ
ใช่ครับ
อ๋อร้านน้ำอยู่ตรงนี้ทุกคน ไหนครับไหนครับ
ได้เล็กหน่อย
โอ้โห เจ้าของร้านนำเสนอนี่ชาพวกกัน ก็คือร้านน้ำอยู่ตรงนี้นะทุกคน
ใช่
แต่ว่าสั่งแต่ที่นู่นได้
แต่สั่งหน้าร้านได้
โอเค
แวะมาซื้อได้ไปเนี่ยมันกำลังชง
โอ้ ฮะชงแบบสดๆอย่างนี้เลย นี่คือวัตถุดิบนะครับนี่ โอ้โห แกงป่าปลาเห็ดโคนก็ห้ามพลาดนะทุกคน
รถไปเห็นตัวเลย
โอ้โหไข่ปลาด้วยอ่ะ สวัสดีครับ นี่ครับ อันนี้เครื่องแกงเผ็ดต่างๆทุกคน
ต้มยำไหนนะ
เนี่ยยำออกมาเองทุกคนเลย
กุ้งผัดสตอ เดี๋ยวหวานแม่เคยกินไปแล้วที่แล้วไม่เหรอซื้อมาส่งที่ด้วยที่แม่ครัวด้วยหาอะไร เฮ้ยเดี๋ยววันนี้เมื่อวานกินไปแล้วใบนึง
ต้มยำไม่น่ากินมากทุกคน
เอาย้ายไม่ได้ตัวพี่อาร์ตแล้วย้ายตัวไหมอ่ะ
ยำคนแต่ว่าฉ่ำๆทุกคน ทุกคน ปลาหมึกสดก็มีให้กินตลอดนะถึงว่าช่วงนี้พายุเข้าก็จะมีให้กินตลอดแต่ว่าอาจจะน้อยลงนิดนึงงั้นต้องรีบมานะ แกงคั่วปูทะเลหน่อไม้ดอง
ใช่
ครับกำลังทำนี่ทุกคนดู อันนี้เมนูอะไรครับ
เขียวหวานด้วยนะ เขียวหวานทะเลเนาะ
อันนี้เจ้าของร้านทุกคน ตอนนี้เจ้าของร้านยังไม่เมาทรงดีอยู่ครับทรงดีอยู่ ดูนะใส่วัตถุดิบลงไป ของทะเลอันนี้จานนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
140 บาทครับ
โคตรถูกทุกคนเยอะมาก
แอบอัปเดตราคานิดนึง แต่ก่อน120ช่วงนี้ของขึ้นมากเลย
แต่ยังไงก็ยังถูกฮะบอกเลยว่าแน่นมาก
โอ้ยเขาอันนี้เขาขายใหญ่แล้วทำของข้างหลังให้วุ่นวายไป
โอ้โหแกงไม่จมูกเลยทุกคน
ฮะ ไปเรื่อย
นี่โอ้โห เมนูนี้คือแบบ ข้าวสวยร้อนๆนะทุกคน อันนี้เท่าไหร่ครับเมนูเนี้ย
ขายอะไรเยอะพี่อาร์ตยังคิดราคาไม่ออกเลย
โอ้โห อันนี้เจ้าของร้านแบบคิดราคาสุดนะทุกคน อันนี้เมนูใหม่เมนูใหม่เมนูใหม่
ไม่ค่อยได้ขายครับพวกนี้ เราไม่เอาไปหรอกไปก็ไม่ได้กิน
น่ากินมาก140 บาททุกคนดูโคตรเยอะ ร้านนี้คือแบบว่าร้านอาหาร
สองจานก็จานละ 120 ไอ้ยสองจาน120
ถูกมากทุกคน กุ้งผัดพริกเกลือทุกคน เรียบร้อยครับ ทุกคนดูซะก่อน น้ำพริกคือฟรีนะทุกคนน้ำพริกอะ กินกันครับกินนะทุกคนนี่อยากลองเมนูนี้มากเลย ไอเนี่ยไอเมนูใหม่เขาเนี่ย ข้นๆเลยอะ ยังไม่รู้ได้ราคากี่บาทนะทุกคน เห็นว่า200หรือเปล่าไม่แน่ใจเลยราคาเนี่ยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ทุกคน สืบเอาครับโอ้โห ขอชิมพริกแกงเครื่องแกงก่อน โคตรอร่อยโคตรเผ็ด ดูปูดิ โอ้ เยอะมากคุ้มมาก ข้าวสวยร้อนๆ อยากกิน อันนี้คือ ทะเลสวายทะเลแห้งเนาะ ปลาหมึก แบบนี้ เผ็ดอ่ะของสด อร่อยแล้วคำ สดชื่น ครับ
ปลากระพงค่ะ
โอ้โห ปลากระพงทอดน้ำปลาครับ หอมมาก กินยังไงหมดถามหน่อยทุกคนเยอะมากแล้วก็ไม่แพงด้วย ปลาไปวางแล้วทุกคน หมึกอาจจะเอาที่หลังจะชิมที่หลัง แต่อย่าบอกว่าคุณภาพที่เนี่ยเขาสดแล้วก็ ถูก ราคาไม่แพงอร่อยด้วย ใครกินเค็มมาเติมน้ำปลาอะไรเพิ่ม อันนี้คือปลากระพงทอดน้ำปลาทุกคน
เอาหนูก็ไม่ใส่มา
โอ้น้ำพริกมะขามแบบเอ้ยไม่น้ำพริกมะม่วง ร้อน ร้อนมากอร่อย เดี๋ยวอยากลองน้ำพริกที่เขาไว้นี่ฟรี แบบที่ละกำ อร่อยแบบศิลกรรมอ่ะกินน้ำพริกละกำทุกคน แต่ว่าใครมาต้องรอคิวหน่อยนะคิวเขายาว ต้องรีบมา เพราะครัวเขามี2คนทุกคน นะ หมึกน้ำดำเตรียมปากเลย อือหือ ข้าวห่วงสวยต้องกินที่หลังนะ